สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการไม้มงคลปี สองพันยี่สิบสาม กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแล้วก็มีไม้มงคลที่ชื่อว่าต้นเศรษฐีเรือนในมาฝากทุกคนกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนในมีลักษณะลำต้นคือเป็นพืชล้มลุก พุ่มหนาคล้ายตะไคร้ มีใบยาวเรียว สีสวยงาม มีทั้งสีครีม สีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อน และสีเขียวเข้มตามลำดับนั่นเองค่ะ แม้ว่าจะได้ชื่อเศรษฐีเรือนในนะคะ แต่ต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้านต้นนี้ ก็เสริมสิริมงคล เมตตามหานิยม ป้องกันภยันอันตรายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องดีใจ น้องดีใจจะพาทุกคนไปรู้จักกับลักษณะทางพฤกษาศาสตร์ของต้นเศรษฐีเรือนใน ต้นไม้พุ่มขนาดเล็ก อายุหลายปี สูงประมาณหนึ่งเมตร ลำต้นทรงกระบอก สีเขียว ใบ เป็นใบเดี่ยว เรียงเวียน รูปรี ปลายแหลม โคนมน ขอบเรียบ ถึงเป็นคลื่นเล็กน้อย ก้านใบสีเขียว มีด่างสีขาว ถึงสีขาวนวล กระจายทั่วก้านใบ กาบใบเป็นร่อง หุ้มลำต้น ส่วนดอก ออกดอกเป็นช่อแบบเชิงซ้อนลดมีกลาบ ออกบริเวณซอกใบ ดอกสีขาว ต่อไป พบกับน้องใจดี น้องชายของดีใจ
ทั่วไป มีถิ่นกำเนิดในหมู่เกาะอินดีสตะวันตก และทวีปอเมริกาใต้ การปลูกเลี้ยงและการใช้ประโยชน์นะครับ การปลูกเลี้ยง ดินร่วนระบายน้ำดี ต้องการน้ำปริมาณมาก แสงแดดรำไร ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ เพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ปักชำ แยกหน่อ และสุดท้ายสำหรับการใช้ประโยชน์ ปลูกเป็นไม้กระถาง วางประดับในอาคาร เป็นไม้มงคลนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้ต้นเศรษฐีเรือนใน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากช่องเกษตรสู้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ